เขาเขาเดินเข้ามาใกล้หน่อย
มีประเด็นไหนจะถามไหมครับ
เนี่ยเดี๋ยวนักข่าวถาม
อ่าโอเค คือจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้ เอ่อเป็น มูลความคดีเดียวกันกับของ ท่านผู้การกิตติเนตรนะครับเนื่องจากขณะนั้นผมเป็นรองผู้บังคับการ อยู่ที่จังหวัดชลบุรี เมื่อสามปีที่แล้วนะครับแต่เนื่องจากว่า เมื่อมีเรื่องเกิดขึ้นเนี่ยผมเองไม่เคย ได้นำเสนอกับสื่อประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองเนี่ย ผมเองพยายามต่อสู้ เพื่อเรียกร้องหาความเป็นธรรมให้กับตัวเอง เอ่อรวมทั้งของ ครอบครัวด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนื่องจากว่าผมเป็น หัวหน้าพนักงานสืบสวนเนี่ย ผมก็อยากถามวิญญูชนทั่วไปหรือพนักงานสืบสวนทั่วไปเนี่ย กรณีดังกล่าวที่มีคนเอาตัวมาแล้วเรารับไว้ แล้วต้องสู่ต้องเข้าสู่กระบวนการการสอบสวน นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอัตลักษณ์ตัวบุคคลไม่ว่าจะเป็นเรื่องกล้องเปรียบเทียบ กล้องในที่เกิดเหตุเปรียบเทียบอัตลักษณ์ทั้งหมดรวมทั้งผู้เสียหายและพยานที่ในที่เกิดเหตุ ซึ่งขณะนั้นเองเนี่ย ตัวพนักงานสอบสวนเองเนี่ยอยู่ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยานะครับแต่เรื่องนี้ ผมเอง ได้มีการร้องทุกข์กล่าวโทษคณะกรรมการสอบสวน นะครับไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการสอบสวนของตำรวจภูธรภาคสอง รวมทั้งคนสั่งการและคนไปร้องทุกข์กล่าวโทษผม เนื่องจากว่า ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราหนึ่งสามหนึ่งยังไม่รวบรวมพยานหลักฐาน แต่ กล่าวหาผมและในชั้นสอบสวน ก็ให้รับทราบเฉพาะข้อกล่าวหา แต่ระหว่างที่ให้ปากคำหรือถ้อยคำซึ่งผมมีทนายอยู่ทั้งสองคน กลับไม่ถอดคำให้การให้ผมลงนาม วันหลังจะให้ผมไปลงนามผมให้ทนายความไปยื่น นั่นคือความผิดปกติของการสอบสวนของคดีนี้ นะครับ และซ้ำ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับผู้บังคับบัญชาย้ายผมไปที่ตำรวจภูธรภาคสี่แต่เนื่องจากว่าผมเห็นว่าขณะนั้นผมอายุราชการ เหลือสามปี ผมว่ามันคงจะน้อยแล้วแหละนะครับ ผมจึงยื่นใบลาออก นะครับเพื่อมาต่อสู้คดีให้กับตนเองและครอบครัว นะครับเนื่องจากว่าครอบครัวเองก็สรุปแล้วว่า เรา เพื่อแสดงความชัดเจนกับตัวเองนะครับและความบริสุทธิ์ใจเราไม่จำเป็นต้องไปอาศัยคาบไข่ของความเป็นข้าราชการตำรวจในการต่อสู้คดี แต่เราก็จะเป็นคนบุคคลธรรมดาที่จะต่อสู้คดีเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับเรา นะครับ และสุดท้ายเองเนี่ย การรายงานการสืบสวนทั้งหมดนะครับ ที่เกิดขึ้นที่สถานีตำรวจภูธรพัทยา ของ กลุ่มนี้นะครับ ซึ่งสอบถามที่ตลแล้วเนี่ยไม่ได้รับคำสั่งแต่งตั้งให้เป็นพนักงานสืบสวนสอบสวนใดๆทั้งสิ้น รวมทั้งผู้บัญชาที่ไปสั่งการและแถลงข่าว เขาอาจจะมีอำนาจเฉพาะตัว ตามพระราชบัญญัติของ กฎหมายตำรวจที่ออกณปัจจุบัน แต่เขาไม่สามารถมอบหมายให้กับบุคคลหนึ่งบุคคลใดได้เลย ยกเว้นเสนอเป็นคดีพิเศษซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะต้องเป็นคนออกคำสั่ง และคนที่ทำรายงานการสืบสวนเหล่านั้นเนี่ย อ้างว่ามีอำนาจถามว่ามีหน้าที่ไหม นะครับจึงเป็นเรื่องที่ผมไม่ร้องทุกข์กล่าวโทษไว้ในชั้นปปช.แต่บางส่วนผู้บัญชาบางท่านที่มีการสั่งการ และคนไปร้องทุกข์กล่าวโทษผม โดยที่ยังไม่รวบรวมพยานหลักฐานแล้วไปร้องทุกข์กล่าวโทษ ก็ยังเป็นอีกประเด็นหนึ่ง ซึ่งก็คงจะต้องไปดำเนินคดีต่อที่สถานีตำรวจภูธร เมืองชลบุรี ที่เกิดเหตุนะครับเพราะฉะนั้นในเบื้องต้นผมมาทวงถามก่อน พร้อมกับเอาหนังสือมติของกตลที่ยุติเรื่องของผมนะครับเนื่องจากว่าเป็นมูลความคดีเดียวกับท่านผู้บังคับการกิตเนศ นะครับก็ขอเอ่ยชื่อท่าน นะครับเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้ตัวเองและครอบครัวเท่านั้นครับไม่มีประเด็นไหน นะครับก็อยากฝากว่าผู้บัญชาเองเนี่ย นะครับควรจะมีคุณธรรมและจริยธรรม ความเป็นข้าราชการตำรวจควรมีความเป็นสุภาพบุรุษบ้าง นะครับ ผมไม่ว่านะครับถ้ามีเส้นทางทางการเงินที่เขากล่าวอ้างหรือประเด็นหรือมีหลักฐานอะไรก็แล้วแต่ ผมพร้อมที่ชี้แจงและยืนยัน แต่ณวันนี้ พยานหลักฐานเหล่านั้น กลับไม่มีชี้แจง ยามผมไม่ดีแคร์ในชั้นพยานหลักฐานคณะกรรมการวินัยกลับไม่มีสิ่งที่กล่าวอ้างใดๆทั้งสิ้น นะครับก็ขอความเป็นธรรมขอบคุณครับ
สิ่งที่พี่ให้การไปในชั้นคณะกรรมการ ในสิ่งที่พี่ให้การไปตอนนี้ อยู่ในชั้นปปชคำให้การนั้นไม่ได้ไม่ได้ติดไม่ได้ติดมาด้วยผมเข้าใจถูกต้อง ไม่ได้อยู่ในรายงานด้วย
อืม คำให้การเหล่านั้นผมให้การไว้ในชั้นปปชในเบื้องต้นรวมทั้งคณะกรรมการวินัยไปเป็นที่เรียบร้อยพร้อมหนังสือที่ผม รวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดยื่นไปที่คณะกรรมการวินัยหมดนะครับซึ่งคณะกรรมการวินัยเองทั้งสองชุดนะครับก็ยุติ ไม่ว่าจะเป็นภาคสองและภาคสี่รวมทั้งกตลด้วยอนุกตลด้วย นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราจะเรียกร้องได้ก็คืออยากให้สังคมได้รับรู้บ้าง นะครับ ว่าบางครั้งเนี่ย ขนาดข้าราชการตำรวจเองนะครับระดับรองผู้บังคับการยังถูกกระทำเยี่ยงนี้ ผมถามว่าถ้าเป็นชั้นประทวนเป็นจ่าเป็นนายดาบ หรือเป็นน้องๆที่ไม่มีทางต่อสู้เขาจะเอาอะไรมาสู้พวกท่าน นะครับ ก็ฝากประเด็นนี้ครับ คนบางคนนะครับ คล้ายมีคุณธรรม แต่เบื้องลึกเบื้องหลังก็ฝากสื่อว่า ช่วยตรวจสอบให้เยอะ นะครับคนที่ถูกรังแกคนที่ถูกกระทำ ยังไม่ใช่ผมแค่คนเดียวเป็นคนสุดท้าย ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ
ชุดชุดที่พี่บอกว่าเป็นชุดสอบสวนที่ไม่ได้มีอำนาจสอบสวนตอนนั้น
ชุดสืบสวนครับ
ชุดสืบสวนที่ไม่มีอำนาจสืบสวนตอนนั้นนะครับ
ครับ
เออพี่ได้พี่ได้แจ้งพี่แจ้งความเขาไปยังครับเขาไปยังตอน
ผมร้องทุกข์กล่าวโทษไว้ในชั้นปปชวันนี้ผมมาทวงถามว่าสิ่งที่ผมได้ทวงถามหรือได้ทำร้องทุกข์กล่าวโทษไว้เนื่องจากว่าผมเลี่ยงที่จะไปดำเนินคดีในชั้นตำรวจ เพราะผมเชื่อว่าขณะนั้นเนี่ย ผู้บังคับบัญชาบางท่านยังมีอำนาจวาสนาแทรกแซงขบวนการการสอบสวนแน่นอน ผมเลยเลือกไปร้องทุกข์กล่าวโทษในชั้นปปชที่จังหวัดชลบุรีไว้และขณะนี้ก็อยู่ในระหว่างปปชดำเนินการแต่ในส่วนวินัย คณะกรรมการวินัยของผมเนี่ยได้ยุติเป็นที่เรียบร้อยรวมทั้งของท่านผู้บังคับการด้วยที่ถูกกล่าวหาด้วยกัน
ก่อนการยุติเนี่ย ของภาคสองกับภาคสี่
ของภาคสองและภาคสี่ครับยุติครับ ยุติแล้วก็กตลก็ยุติครับ
เท่ากับตอนนี้พี่ก็ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้มีความผิดในข้อหาที่เขากล่าวหาที่สืบสวนที่กล่าว
คณะกรรมการวินัยยุติเป็นที่เรียบร้อยครับทั้งสองชุดรวมทั้งกตลด้วยนะครับ
ก็ไม่ได้ส่งเรื่องให้ปปชในเรื่อง
วันนี้ผมมายื่นเอกสารเพิ่มเติมรวมทั้งมาทวงถามด้วย
ตัวของพี่เอง
ถูกครับ
แต่แต่ว่าแต่ว่าผลของการสอบวินัยตอนนั้นไม่ได้ส่งให้ปปช
ตอนนั้นยังอยู่ในระหว่างการสอบสวนวินัยอยู่
แต่ตอนนี้ไม่ได้ส่งเพราะยุติไปแล้วยุติ
ยุติแล้วเรามายื่นแล้ว มายื่นวันนี้นะครับแล้วมาทวงถามด้วย
ปชทั้งหมดกี่นาย
อะไรนะครับ
ตำรวจทั้งหมดนะครับ
คณะกรรมการทั้งหมดนะครับการสอบสวนที่ไม่ชอบการบันทึกจดแจ้งนะครับแน่นอนประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองรายงานการสืบสวนเนี่ย เอาผมเรียนตรงๆเลยว่าคนสอบไม่ได้เซ็นคนเซ็นไม่ได้สอบ นี่คืออะไร นะ ผมฝากถาม
มีเยอะ
มีหลายนายครับในรายงานการสืบสวนทุกคนมีทั้งหมดกี่คนอยู่ในรายงานการสืบสวนที่เขาได้กระทำรวบรวมถ้อยคำทั้งหมดของผู้ที่อ้างว่า เอ่อเป็นพยาน นะครับ ส่วนคณะกรรมการสอบสวนเองเนี่ย การสอบสวนไม่ชอบแน่นอน เพราะจริงๆแล้วตามระเบียบของปปชเนี่ยต้องรวบรวมพยานหลักฐานเท่าที่จำเป็นหรือเท่าที่หาได้ภายในสามสิบวันแล้วส่งปปชปปชจะแจ้งข้อกล่าวหาหรืออย่างไรหรือจะกลับไปให้พนักงานสอบสวนเดิม ทำก็แล้วแต่แต่กรณีนี้มีการร้องทุกข์กล่าวโทษเสร็จ แจ้งความดำเนินคดี ให้ผมตกเป็นผู้ต้องหาทันที และในระหว่างนั้นเนี่ยก็มีพยานสองคน อยู่ด้วย การให้ถ้อยคำของผมให้ปากคำในฐานะตัวผู้ต้องหาไม่ได้ถอดเทปและไม่ได้ยื่นคำให้การให้ผมแต่ให้เซ็นรับ ทราบเพียงข้อกล่าวหาเท่านั้นนอกนั้นบอกว่าเดี๋ยววันหลังค่อยมาเซ็น ผมถามว่ากรณีอย่างนี้ตัวพนักงานสอบสวนเองคณะกรรมการสอบสวนที่ตั้งมาของตำรวจภูธรภาคสอง กรณีของผมกับของผู้การกิตติเนศเนี่ยไม่ชอบแน่นอน นะครับ
ตำรวจ บางนายอาจจะไม่ได้เป็นข้าราชการปัจจุบันอันนี้เราสามารถเอาผิดได้
ก็ ทั้งยังรับราชการและยังถูกให้ออกจากราชการไปแล้วนะครับส่วนยังรับราชการอยู่ นะครับหรือคนเกษียณไป นะครับอายุความยี่สิบปีครับ ผมรอได้นะครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ